สวัสดีค่ะ พี่ๆเพื่อนๆลูกดวงที่น่ารักทุกๆคนนะคะ วันนี้นุ่นจะมาทำคลิป Pick A Card Mini นะคะ ในหัวข้อที่ว่าข่าวดีในช่วงนี้นะคะ เกี่ยวกับเรื่องความรักข่าวดี ในเรื่องความรักของคุณในช่วงนี้คืออะไรนะคะนุ่นจะมีไพ่คุณเลือกทั้งหมดสองกอง กองที่หนึ่งนะคะ เป็นเซรั่มนะคะบำรุงหน้า กองที่สองเป็นสบู่จิ๋วนะคะ อ่ะ น่าจะเลือกได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะ มาเปิดไพ่กันเลยสำหรับคนที่เลือกเซรั่มบำรุงหน้านะคะ หน้าใสนะคะเอ่อตอนนี้เซลล์อยู่นะ ราคาหนึ่งร้อยบาทจากปกติหนึ่งร้อยห้าสิบเก้านะคะ ซื้อเซรั่มได้สบู่ด้วยนะคะ อ่ะ ข่าวดีเกี่ยวกับความรักของคุณคือ คุณจะดูมีเสน่ห์มากขึ้นในช่วงนี้นะคะ จะมีคนเข้าหาคุณเยอะ จะมีคนเข้ามาจีบ คุณจะดูหน้าลึกลับนะคะ หรือคุณไปขอพรอะไรเกี่ยวกับความรักเนี่ยในช่วงนี้โดดเด่น แล้วก็ความลับอะไรที่คุณสงสัยที่คุณอยากรู้เนี่ย มีเกณฑ์ที่คุณจะได้รู้นะคะ ความลับเนี่ยจะถูกเปิดเผย อาจจะเป็นฝ่ายเขาหรือฝ่ายคนที่คนคุยอยู่นะ ถ้าคุณรู้สึกสงสัยอะไรนะคะ หรือถ้าเขาแอบชอบคุณอยู่เนี่ย มีเกณฑ์ที่เขาจะสารภาพรักนะคะ สูงมากๆด้วย คนคนนี้อาจจะเป็นคนธาตุลมเมถุนตุลกุมนะคะ อาจจะเกิดวันจันทร์นะคะ วันศุกร์วันอาทิตย์นะคะ ประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวเรามาต่อกันที่กองที่สองสบู่จิ๋วนะคะ อันนี้ไม่ได้มีขายนะคะ มาพร้อมกับเซรั่มนะคะ แจกเนาะอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ สาม สามถ้วยกับสามไม้เท้า คุณอาจจะมีเกณฑ์ได้เจอนะคะ ความรักจากเพื่อนจากงานสังสรรค์เพื่อนนำความรักมาให้ หรืออาจจะได้พบรักทางไกลพบรักต่างชาตินะคะ หรือจะอะไรที่คุณรอคอยอะค่ะ จะมีเกณฑ์จะได้มันเป็นพลังงานของเลขสามเนาะ อาจจะ ใครเนี่ยอายุอยู่ในช่วงของเลขสามเนาะ หรือเกิดพศที่มีเกี่ยวกับเลขสามเนี่ยช่วงนี้ค่ะ ความรักของคุณจะโดดเด่นมากๆ มีเกณฑ์จะสมหวังนะคะ หรือมีเกณฑ์จะมีใครแนะนำนะคะ ความรักมาให้หรือแนะนำแบบว่ามีคนแนะนำเป็นพ่อสื่อแม่สื่อให้อ่ะค่ะ อาจจะมาเจอจากกลุ่มเพื่อนหรืองานสังสรรค์ คุณจะดูมีความสุขเนาะ บางคนอาจจะได้เพื่อนนะคะ เป็นคนรักหรือมีเพื่อนแบบว่าขยับความสัมพันธ์เป็นคนพิเศษได้ด้วยนะคะ คนคนนี้อาจจะเป็นคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนูธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกนะคะ อาจจะเกิดวันศุกร์นะคะ วันจันทร์ วันอาทิตย์ วันพุธนะคะ วันพฤหัสประมาณนี้นะคะ ก็แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะ บ๊ายบายค่ะ